สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับกับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับวันนี้ก็มีคุณธวัชชัยผิวครามจากคอนวูดครับเป็น ผู้จัดการบริการเทคนิค
ครับ
แต่บางทีก็ไปแนะนำตัวเป็นผู้จัดการบริการติดตั้ง
ใช่ครับ
<laughs> ผู้จัดการเทคนิคการติดตั้งโอ้โหตำแหน่งเข้าหลายอย่าง
ครับ ครับ
นะแต่จริงๆแล้วคือเกี่ยวข้องกับการนำเอา
ติดตั้ง
ของสวยๆของคอนวูดเนี่ยไปทำให้มันสวยขึ้น
ครับ ครับ
คือไปวางไปจัดไปเรียงไปติดตั้ง
ครับ ครับ
นี่นะฮะอันนี้คืองานหลักของคุณธวัชชัยนะครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็นะมีเรื่องมาคุยกันอีกเหมือนเช่นเคย
ครับ
นะฮะแต่ว่าทีนี้ก่อนที่จะไปดูภาพอะไรสวยๆ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็เอาของที่วางอยู่ข้างหน้าคุณธวัชชัยซะก่อน
ครับ
นะครับอ่ะไหนลองว่าครับวันนี้มีอะไรมาอวดผม
อันนี้ครับ
เรียกชื่อเล่นดีกว่านะคุณเอ
คุณเอครับ
เรียกชื่อเล่นดีกว่าเอฮะฮะมา
ครับ อันนี้ครับก็คือในเรื่องของหมวดงานตกแต่งนะครับณ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสินค้า
ฮะ
ของทางบริษัทเนี่ยครับแบ่งออกทั้งหมด
ครับ
4 หมวด
ครับ
วันนี้ขออนุญาตคุยในเรื่องหมวดสุดท้าย
ฮะ
นั่นคือในเรื่องของการนำสินค้าไปตกแต่ง
อ่า
นะครับ
ฮะ
อันนี้ได้ทั้ง2แบบคือ 1ที่กลุ่มลูกค้าที่กำลังจะปลูกบ้าน
ครับ อ่าฮะ
กับกลุ่มที่2ครับ กลุ่มที่ทำการรีโนเวทบ้าน
อ่าพวกปรับปรุงแก้ไขตกแต่งใหม่เนี่ยนะฮะอ่าฮะครับผม
นะครับก็ไปใช้ได้ทั้ง2 ครับ ครับ คือเนื่องจากงานตกแต่งเนี่ยมีสินค้าเยอะมาก
ครับ ฮะ
วันนั้นขออนุญาตนำเสนอแค่4 Product หรือ
ฮะ ฮะ
4 ผลิตภัณฑ์เท่านั้นเอง
ได้เลยครับได้เลยครับนะฮะเอาเป็นอะไรบ้างจีบๆให้ดูก่อนเลยดีกว่า
ครับ อันที่1 ครับ
อ่า
อยู่ใกล้มือที่สุดเลย
ฮะ ครับ
นะครับ อันนี้เราเรียกว่าไม้รั้ว
ไม่รู้
นะครับ ไม้รั้วนะครับ
นะฮะ
ไม้รั้วของเราเนี่ยมีอยู่2แบบครับ
ครับ ครับ
นะครับ ก็คือมีลักษณะหัวมน
หัวมนครับ
นะครับ
ฮะกับหัวนุ่น
กับลูกศรแบบนี้ครับ
ลูกศรฮะหัวลูกศรครับนี่มีสองแบบ
ครับแบบนี้ครับ ครับ
ครับ
จุดเด่น
ฮะ
นะครับ ของผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือเรื่องของลายเสี้ยนก่อน
ฮะ
นะครับผิวด้านหน้าเนี่ยครับ
มันมีเอามือจับสัมผัสได้เลยนี่เนี่ยนะฮะลูบมาเนี่ยโอ๊ยเส้นตำเส้นตำมา
จะเป็นลายเสี้ยนไม้ ครับเหมือนไม้เลย ครับ <laughs> นะครับ
มีลีลานิดหน่อยครับครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันครับนอกจากได้เหมือนไม้แล้วเนี่ยเรื่องของความหนา
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสังคมคนไทยครับ
ใช่ ฮะ
พี่ยุ้ย
ฮะ ฮะ
อยู่คู่กับสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
คือบางทีเนี่ย
ฮะ
เวลาเจ้าของนะครับกลับมาจากบ้าน
ฮะ ฮะ
สุนัขได้ยินเสียงรถหรือ
อ่า
ได้ยินเสียงคนเดินจะกระโจนใส่รั้ว
ฮะ อ่าอ่า
แต่แน่นอนครับไม้รั้วของเรามีความหนาถึง 17 มิล
ครับครับ
เพราะฉะนั้นสามารถทนทาน
อ่า
แรงต่างๆได้
อ่าเพราะถ้ามากกว่านี้ประเดี๋ยวสมมติหมาตัวใหญ่ๆนะพวกโกลเด้นอะไรแบบนี้นะอัลเซเชียนตัวมันใหญ่กระโจนปุ้มไปโอ้โห
ครับ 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 โห
ไม้หัก
ต้องเปลี่ยนกันเลยครับ
รั้วหัก นะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทนทาน
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เลยแล้วเรามีสองสีด้วยใช่ไหมฮะนี่นะฮะ
ครับ ครับอันนี้ทาให้ดูครับพี่ยุ้ย
อันนี้ทาให้ดูว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ คล้ายกับไม้เหมือนกับไม้
ครับ โทษนะครับเดิมมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะทาแวบนี่ออกมาเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ท่านดูนี่
ครับ ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้รู้จักคอนวูดแล้วผมไม่ได้ทำงานในคอนวูด
ครับ ครับ
ผมก็นึกว่านี่คือ ไม้
ไม้ครับ
จับเจ็บมันใช่หมดเลยเนี่ยท่านนะเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
สวยจริงๆอันนี้นี่นะครับก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทางคอนวูดเนี่ยนะฮะเขาจะมีโบรชัวร์แบบนี้ให้เลย
ครับ
นะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ นี่คือแบบรั้วนะฮะเป็นไม้รั้วของคอนวูดเลยเนี่ยนะครับงั้นโบรชัวร์นี้ท่านผู้ชมสามารถขอรับได้ที่ตัวแทนจำหน่าย
ได้เลยครับ
หมดเลยนะครับเนี่ยท่านไปปั๊บท่านจะเกิดจินตนาการฮะเพราะว่าเขาจะบอกหมดเลยครับทั้งหมดบ้านท่านนะเสร็จเรียบร้อยปั๊บท่านอยากจะทำรั้วแบบไหนใช่ไหมเอ
ครับ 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 ครับ
นะฮะอย่างนี้ก็ได้
มีตั้งหลายแบบครับพี่ยุ้ย
นะฮะ นะ
ครับ
ครับนะแบบ เรียบง่ายแบบสไตล์ธรรมชาติอย่างข้างล่างที่โทษผมถือไม่ดี
ครับ ครับมีทั้งหมดประมาณ7แบบ
เห็นไหมฮะนี่7 แบบนี่นะฮะ
ครับ เป็นการประยุกต์ผสมผสานครับ
ครับ
ระหว่างรั้วกับไม้ของเราแล้วก็งาน
ครับ
cement
ฮะนี่ฮะแบบที่3เห็นไหมฮะดูนี่ฮะ
ครับ ครับ
นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับท่านสามารถขอรับมาดูได้เลยเนี่ยแบบนี้เก๋มากเก๋มากนี่ฮะนี่ดูดิฮะ
ครับ ผสมผสาน
โอ้โห
ครับกับลายอิฐหินครับ
ฮะ นี่มั่นคงแข็งแรง
หินกาบบ้างอะไรบ้างก็ได้ครับ
เห็นไหมฮะมีทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
จะเอาเรียบเขาเรียกเรียบหรูลงตัว
ครับ
มั่นคงแข็งแรงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมมีไว้อยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมจะกำลังจะทำอะไรไม่ว่าจะสร้างบ้านใหม่หรือจะตกแต่งบ้านเรโนเวทเนี่ยนะครับมีอันนี้ไว้สักหน่อยดีมันเกิดไอเดีย
ครับ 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 จินตนาการ
นะฮะและเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็คงทุกคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะเพราะอันนี้จะมีรวบรวมหมดเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น
โบรชัวร์
รวบรวม ไม้คอนวูด
ครับ
นี่
ครับ
ไม้คอนวูดแบบต่างๆนะครับ
ครับ
ระแนงนะครับเชิงชาย
ครับ
ไม้ มอบนะครับผนังบางใบนี่มีหมดนะฮะนี่อันนี้ก็น่ามีไว้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ติดบ้านไว้ก่อนเถอะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยไม้ตกแต่งบัวพื้นนะฮะ พอเวลามันจะทำอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางทีนึกไม่ออกแต่ถ้ามีพวกนี้มาดูปุ๊บเนี่ยอ๋อ
ครับ เกิดไอเดียขึ้น
เอ้ยเราไม่มีบังตา
ครับ ครับ
ติดบังตาซะหน่อยดีไหมเอ๊ะไม้รั้วนะ
ครับ
เธอว่าไงนะถามภรรยา
อืมครับ
เราเปลี่ยนดีไหมอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับภรรยาบอกเปลี่ยนได้หมดเลยยกเว้นตัวฉันนี่อันนี้นี่ก็เห็นไหมฮะอันนี้มีไว้หน่อย
<laughs> ครับ
จะใช้ได้เลยนะครับแล้วพวกนี้คืออะไร
ครับ
เล็กๆนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ อันนี้ครับอันนี้เราเรียกว่าไม้หน้า2นิ้ว นะครับ
ครับ
ความรู้สึกก็คือผิวด้านหน้าเนี่ยเป็นลายเส้นไม้เหมือนกับไม้เป๊ะเลย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมีความหนาอยู่2ขนาดครับ
ครับ ครับ
คือขนาดหนา17มิลกับหนา1นิ้ว
อันนี้หนา1 นิ้ว
หนา1นิ้วครับ
แต่อันนี้แข็งแรงมากนะ
เหมือนไม้มากแข็งแรงมากครับ
โอ้โหนี่หนักด้วยฮะหนักด้วย
ครับ ครับเหมือนไม้เลยครับ
โอ้โห ดู
ครับ
มันจะไม่ไม้ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมดูท่านเนี่ย
ครับ
ดูเอามือเนี่ย ท่านจะเชื่อไหมเนี่ยว่านี่ไม่ใช่ไม้เนี่ยดูเนี่ยฮะโอ้โห
ครับ
โอ้นี่
ครับ
ฮะ
กำลังเหมาะมือ
คิดไปเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> นะครับ
<laughs> เอาไว้พก
ครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยฮะ
อันนี้ก็คืออันนี้ทำสีให้ดูครับคือโดยปกติเนี่ย
ฮะ ครับ
สินค้าของเราเนี่ยครับพี่ยุ้ยจะเป็นสี
ว่า
cement
เวลาเสร็จออกจากโรงงานมาเนี่ย
นะครับพอครับแล้วเวลานำไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทาสี
ฮะ ครับ ครับ
แยกไม่ออกเลยไม้จริงหรือไม้คอนวูด
จริงจริงจริง
ใช่ครับ
อันนี้นี่หมวยเขาพาผมไปดูไงผมก็จะเห็นมันออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้เห็นขั้นตอนที่ลงสีให้จนสวยแบบนี้อันนี้ก็ต้องทำหน้างาน
ครับ ครับเป็นสี cement ครับ ใช่ครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย เห็นไหมฮะดูดิฮะ นะรายการมากอันนี้โอเคเอาละครับวันนี้ก็เลยเอามาแนะนำกันหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ของให้ท่านเห็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณธวัชชัยคุณเอเตรียมมาเป็น PowerPoint ด้วยนะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับเข้าสู่เนื้อหากันฮะเชิญเข้าภาพแรกเลยครับอ่ะคุณเอว่าอธิบายเลย
ครับ ครับ ครับ
นี่ฮะ
อันนี้ครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าหมวดสินค้าเนี่ยของเรามีเยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้ขอนำเสนอ
ฮะ
4 สินค้าด้วยกันหรือ 4 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ
ครับ ซึ่งเอาของจริงมาวางให้ดูแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคเราไปเลยนะฮะปุ๊บ
ครับนี่ครับวันนี้ 4นะครับอันที่1ครับนั่นคือในเรื่องของไม้หน้า2นิ้วครับ
ฮะ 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 ครับ
อันที่2 ครับเราเรียกว่าไม้บังตาครับนี่ไม้บังตารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
เหมาะมือใช่ ฮะ ฮะ บางตา
นะครับอันที่ 3ครับอันที่3ก็คือไม้รั้วเมื่อกี้นี้ดูแล้วนะครับและสุดท้ายครับอันที่4 นั่นคือไม้ตกแต่งวันนี้ไม่ได้ติดมา
เป็นหน้า3นิ้วครับ ไม่รู้ว่า ครับผม ฮะ ฮะ ครับ
เนื่องจากแผ่นใหญ่
ใหญ่มาก60 คูณ
ใหญ่มาก
120 อันนั้นจะใหญ่หน่อยนะครับนะนี่ก็เป็นชุด
ใช่ครับ 60 เมตรใช่ครับ ครับ
เขาเรียกชุดล่าสุดที่ออกมานะฮะที่อยากจะนำเสนอแต่เอามาให้เห็น3อย่าง
ชุดล่าสุดครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับอ้าวนะฮะอ้าวเราไปดูเลยครับตอนนี้พอเวลาไปทำแล้วมันสวยยังไงเชิญฮะ
นี่ครับ ครับอันนี้ครับเราเรียกว่าไม้หน้า2นิ้วครับ
ครับผม
นะครับผิวด้านหน้าครับจะเป็นลายเสี้ยนไม้นะครับให้อารมณ์เหมือนไม้เป๊ะเลย
ครับ มากเลย
มาครับเวลา
ผมจับเองเนี่ยผมยังฮะฮะ
ครับ ถ้าคนไม่เขาเรียกว่าไม่เชี่ยวชาญครับ
ฮะ ฮะ
แยกไม่ออก นะครับว่าเป็นไม้จริงหรือไม้คอนวูด
ฮะ ครับ
นะครับ
มันขนาดนั้นเลยนะฮะอันนี้คือไม้คอนวูดหน้า2 นิ้วนะครับเห็นไหมเอาไปทำได้สวยขนาดนี้
นะครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะลองจินตนาการเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีร้านมีบ้านนะฮะจะทำตรงไหนยังไงผมไปต่อเลยนะฮะ
ครับ ครับนี่ครับ
ครับผมมาฮะดูต่อครับดูต่อครับนี่ฮะนี่ฮะ
ครับ อันนี้ครับอันนี้เอาไปทำในลักษณะเหมือนกับทางเดินเชื่อมต่อกัน
ฮะ ครับ
นะครับนำไปติดบนโครงนะครับส่วนวิธีการติดนี่ก็ไม่ยากนะครับเราก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยยิงผ่านเข้าไปเลย
ครับ นี่ฮะ ฮะ นั่นเพราะว่า
นะครับ
มันแข็งแรงพอ
ใช่ครับ
ใช้สกรูยึดได้เลย
ใช่ครับยึดกับโครงเหล็กนะครับแล้วก็ทาสี
ครับผม นี่ฮะ ฮะ
บางท่านบอกว่าชอบสีน้ำตาลเข้มบางท่านชอบสีน้ำตาลอ่อนก็สุดท้ายแล้วแต่
ครับ อ้าว ไม่ว่ากัน
ออกมาเหมือนไม้ทุกอย่างแน่นอน
เหมือนเนี่ยฮะดูสิฮะเนี่ยใครจะไปนึกนะฮะแล้วมันสวย
ครับ ครับ ครับ
นะ
อันนี้ออกแนวคันที่เหมือนไม้นิดๆ
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
ครับ ภาพต่อไปครับ
ครับปึ๊บโอ้โห
จะเห็นได้ว่าเป็นแนวโมเดิร์น นะ
นี่ก็ยังอยู่กับหน้า2 นิ้วอยู่นะ
สิน หน้า 2นิ้วครับ
ครับ
ครับพี่ยุ้ยเรายังไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้โห
เหมือนไม้เลยครับพี่ยุ้ย
โอ้โหมาแบบเดียวกัน
นะ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับพี่ยุ้ยถ้าเราเปลี่ยนสีขาวเป็นสีน้ำตาล
ฮะ อีกอารมณ์
ก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
หนึ่งเลย
นะครับอันนี้ออกแนวโมเดิร์น
ฮะ
นะครับเป็นสินค้าตัวเดียวกันเลย
ฮะ นะดูสิไม่น่าเชื่อนะ
นะครับ ครับ
นะฮะนะอันนี้นะฮะกับ อันเมื่อโทษฮะกับอันเมื่อกี้ท่านดูฮะนี่ฮะอันนี้ก็แบบหนึ่งความจริงมันคือไม้คอนวูดหน้า2นิ้วเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
จะเอา country ก็
อันเดียวเลยครับ
country
ใช่ครับ
นะฮะแต่จะเอาดูทันสมัยก็ได้ modern ไม่มีปัญหา
ครับก็ได้ ใช่ครับ
ประยุกต์ใช้ได้หมด
ใช่ครับ
เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนอารมณ์ฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่ฮะดูสิฮะ
ครับ
โอเคครับ
สวยครับ
นี่ร้านนี้นี่ก็ยังคอนวูดหน้า2 นิ้วอยู่นะ
อันเดิมครับพี่ยุ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย
ฮะ ฮะ
อันนี้เพียงแต่ว่าวันนี้การติดตั้งเปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ ครับ
เราติดบน cement ครับ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นะครับ ครับอันนี้เราจะบอกได้ว่าสามารถติดได้ทั้งภายในและภายนอกซึ่งไม่กลัวฝน
ครับ ครับ
ครับเพราะเราทำมาจาก
เนี่ย
cement ครับพี่ยุ้ย
เนี่ยอันนี้นะฮะรับฝนรับแดดเต็มเต็มฮะท่านผู้ชมฮะเต็มเต็มเลยเนี่ยครับไม่ได้มี
ครับ เต็มเต็มครับ อันนี้ ครับ
บังดงไม่เขาเรียกไม่มีชายคงชายคาอะไรเลย
ไม่มีใช่ครับ
เนี่ยนะฮะกล้าท้าทายเลยครับนะ
ครับ
ด้านล่างของคอนวูดที่ติดอยู่นั่นคือตัวโครงอาคารที่เป็นปูน
ใช่ครับ
นะครับเราติดทับไปเลยครับนี่เป็นไงล่ะ
ใช่ครับ เหมือนไม้
<laughs> สวยนะ
ครับ
นี่ฮะ
อันนี้ครับอันนี้คุ้นๆกันอยู่เนาะ
อันนี้ คุณละคุณละคุณ
ครับอันนี้ก็คือที่ละเป็นร้านนะครับใช้ได้ทั้งด้านข้างและด้านหน้าครับ
<laughs> อันนี้จะคุณฮะ ครับผม ครับ
ครับ
อันนี้เข้าดูตามปั๊มได้เลยนะฮะ
ครับ
จะมีอยู่นะครับออกมานั่งเป็นระเบียงทอดหุ่ยข้างหน้าได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
เฮ้ยโอ้นี่ก็สวยนะ
ครับอันนี้
ฮะ ฮะ
ก็เป็นภายนอก
ฮะ เป็นภายนอก
นะครับอันนี้คือลูกค้านำไปติดตั้งบนโครงเหล็กนะครับแล้วก็ทาสีอ่อนๆให้มีลักษณะเหมือนไม้เก่า
อันนี้ ครับ ครับ ครับ
ครับ
นี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบนหลังคาตึก
ใช่ครับเป็นอาคาร8 ชั้น
เป็นบนหลังคาตึก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะออกมาชมวิวได้เลยแต่เขาจัดแบบนี้มีคลาสมาก
สวยครับ ครับ
เห็นไหมฮะออกมาเดินเล่น
ครับ รับลม ครับ
รับลมเครียดๆทำงานเยอะนักก็ออกมาบนระเบียงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีต้นไม้แล้วมันกลมกลืนเลยเห็นไหมฮะระหว่างคอนวูดกับไม้ที่เข้ามาประดับเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยอาจจะถ้าร่มอีกนิดนึงจะสารภาพรักอะไรก็เอา
สวยครับอ้าวครับ
นะเอเขาก็เคยทำอย่างนี้มาแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับนะ
<laughs> ครับ
อ้าวเดี๋ยวมาดูต่อเดี๋ยวมาดูต่อไม้คอนวูดหน้า2มีตามนี้ก่อนนะครับอ่ะครับเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่ครับกลับมาคุยกันต่อครับยังมีภาพสวยๆให้ดูอีกเยอะเลยครับ
แค่นี้ ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณธวัชชัยผิวครามนะครับ เป็นผู้จัดการบริการเทคนิคติดตั้ง
ครับ
ผมใส่ให้เต็มเลยก็แล้วกัน
ครับ
นะ <laughs> ของคอนวูดนะครับ ก็กำลังให้ท่านดูภาพสวยๆ ที่เวลาเราเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปตกแต่งทาสีประยุกต์ใช้แล้วก็ติ
ครับ ครับ ครับ
ดตั้งนะฮะออกมาก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับเรียนอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
โบรชัวร์อย่าง 2 อันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะถ้าจะแวะไปหยิบเอามาเนี่ย
ครับ
ก็ Home Pro Homework มี
ได้ครับ
นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าท่านผู้ชมสะดวกนะฮะก็ www.conwood.co.th ครับ
ครับ
อันนี้ท่านก็จะสามารถดาวน์โหลด ได้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ด้วย รู้สึกจะดาวน์โหลดเทคนิคการติดตั้งได้ด้วยใช่ไหม
ครับ ได้เลยครับ
นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมมีไว้นะครับ เพราะว่ามันเกิดไอเดียครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามแต่นึกอยากจะตกแต่งปรับปรุงทำอะไรยังไง มันปิ๊งขึ้นมาเลยล่ะนะดูจากตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับอ้าวมาดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้แนะนำไม้หน้า 2 นิ้วคือตัวนี้ไปแล้วนี่นะครับ
ครับ
หยิบถนัด
อืมครับเหมาะมือเลย <laughs> ครับ
นี่นะ <laughs> อีกละ ไม่หรอกเอาไว้ตีเส้นเลยก็ได้เนี่ยนะครับแข็งแรงดี
นะ <laughs> ครับ ครับ
นะอ่ะคราวนี้มาดูผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับตามที่คุณธวัชชัยเตรียมมานะครับเข้า
ครับ ครับ
PowerPoint เลยครับเชิญครับ นี่ฮะ
ครับ
ว่าต่อครับ
อันนี้ครับก็คือเราเรียกว่าไม้บังตาครับ
ไม้บังตาฮะ
ณปัจจุบันครับพี่ยุ้ยการก่อสร้างของเราเนี่ยมีระบบเรื่องของกระจกเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ ครับ อ่าฮะ
พอมีกระจกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่เป็นเงาตามตัวครับพี่ยุ้ยนั่นคือความร้อน
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ ใช่
พอมีความร้อนเสร็จปุ๊บถ้าเราคิดต่อไปอีกก็คือในเรื่องของพลังงาน
ครับ ฮะ อืม
ใช้พลังงานเปลืองมากแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ครับ
ครับ ครับ ฮะ
นำไปติดกับบนโครงข้าวเหล็กเป็นแผงบังตาบังแดด
ฮะ ฮะ ฮะ
กันแดดได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นการช่วยกันประหยัดพลังงาน
อืม ครับผมนะฮะก็เจตนาจะบังแดดก่อนละนะครับไอ้บังตาไม่ค่อยอยากบังเท่าไหร่บางทีก็อยากโชว์
นะครับ ใช่ครับ ใช่ <laughs> บังตาแล้วมองไม่เห็น
<laughs> นะ แต่บังแดดนะครับดูต่อเลยเนี่ยนะครับอย่างเนี้ยครับเนี่ยชัดๆเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ฮะ
<laughs> ครับบังแดด ครับ ครับ อันนี้ครับลูกค้าเนี่ย
ฮะ
นำบัง เราเรียกว่าไม้บังตานะครับนำไปติดตั้งในลักษณะเป็นกล่องชาร์ปเป็นกล่องงาน service
ฮะ ครับ ฮะ เป็นกล่องเลย ครับผม
นะครับเป็นอาคารขนาด3ชั้น
ฮะ ฮะ
นะครับก็นำไปติดตั้งหมดเลยนะครับออกมาแล้วเหมือนไม้เป๊ะเลย
สวยไหมล่ะดูสิฮะเห็นไหมฮะ soft ลงเยอะ soft ลงเยอะเลยจากที่มันจะเป็นตึกคอนกรีตธรรมดาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ดูสิเนี่ยออกมาสวยไหมฮะ
โดดเด่น
นะครับนี่เราใช้ไม้บังตาคอนวูด
นะครับ ครับ
นะครับใช้ไม้บังตาคอนวูดทำนะฮะ
ครับ
ดูฮะโอ้โหนี่ก็สวยฮะ
ครับอันนี้อีกหนึ่งดีไซน์ครับสำหรับการประยุกต์ใช้ครับไม้บังตาเราจะสังเกตดูตรงบริเวณกล่องสีน้ำตาลก่อนครับ
อืม อืม ครับ ครับ ครับครับ
จะมีส่วนเหมือนไม้มากเลยตรงนั้น
อ่าฮะ
นะครับถ้าไปที่ไซต์งานหรือไปที่หน่วยงานเนี่ยครับอันนี้สวยมากๆนะครับ
ฮะ สวยสวย ดูรูปยังสวยเลย
นะครับเป็นลักษณะเหมือนกับการตกแต่งแล้วกลมกลืน
อ่า อ่า
นะครับ
ฮะอยู่ด้วยกันได้เลยครับกับปูนนะฮะอยู่ด้วยกันได้กับผนังคอนกรีตผนังตึกเลยเพราะเขามาจากครอบครัวเดียวกัน
ครับ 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 ใช่ครับ
เขาเป็น family เดียวกันเขาเลยอยู่กันได้ไม่แปลกแยก
<laughs> ครับ ครับ
แต่อันทางขวานะไม่เบานะ
ครับ
ตกแต่งขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
บังครึ่งเดียว
ใช่ครับ
อืม
ตรงบริเวณชั้น2เห็นไหมครับตรงบริเวณที่กล่องอะเนาะอันเนี้ยครับเนี่ยติดทั้งแถวเลย
ฮะ อ่า สวย
ครับ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
มันครับ เราเรียกว่า
ฮะ
คล้ายๆกับแบบจะอยู่เคียงข้างกัน
ฮะ
นะครับอยู่ด้านข้าง
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะเนี่ยเอาไปแซมตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับกลมกลืนไปหมด
ครับ ครับก็สวยงาม ครับ
นะฮะ ดูนะครับนี่
นี่ นะครับอันนี้ครับเดิมเนี่ยเป็นผนัง cement ธรรมดา
อืม อืมอืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้มาเห็นแบบปุ๊บเนี่ยก็นำไปติดเลย
อืม ฮะ ครับ
นะครับติดในลักษณะบนโครงเข้าเหล็ก
คิดว่าผนัง ฮะผนัง
สวยเลย
cement ธรรมดาเสร็จก็มีไอ้บานเปิดออกมาดูธรรมดามาก
ครับ ใช่ครับ ครับ
เอาอันนี้แปะโพกเข้าไปเลยเอาคอนวูดเราแปะเข้าไปเป็นไงล่ะ
แปะ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะสวยงามเลยนะครับนี่ฮะ
ครับ
นี่ครับอ่ะมาดูไม้รั้วต่อเลยครับนะคุณเอ
ครับ ครับอันนี้ครับไม้รั้วเนี่ยจะมี2แบบอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้
ครับเมื่อกี้ที่แนะนำไปนะครับ
นะครับนั่นคือในส่วนที่เป็นหัวมน
ฮะ หัวมนนะครับซ้ายมือฮะท่านผู้ชมนี่ฮะขวามือนะครับ
นะครับกับหัวที่เป็นลูกศร ครับ ครับ
อันนี้เมื่อกี้เห็นของจริงกันไปแล้วนะ
ครับ
ฮะเอาดูต่อเลยนะครับ
รู้ครับนี่
เห็นไหมฮะ พอมาติดตั้ง
ครับ ครับ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อันนี้จะมีแบบให้ดาวน์โหลดได้
ครับผมนะ
นะครับในเว็บไซต์เราได้เลย
ใน
นะครับ
โบรชัวร์ที่ว่าด้วยเรื่องของไม้รั้วก็จะมีอยู่เห็นไหมครับนะสวยงามนะท่านจะเอาแบบไหนยังไง
ครับ ครับ ครับ
ฐานล่างเป็น หินก้อนก่อน
ครับ
นะฮะตั้งเสาขึ้นมาก็ได้
ครับ
ตั้งรั้วขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็สวยครับ
ครับ ครับ
ลดระดับลดหลั่นกันไปเป็นไงนี่
ครับ อันนี้ครับเป็นลักษณะรั้วเตี้ยๆซึ่งมีความสูงไม่เกิน1เมตร
ฮะ ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นครับยังติดไม้รั้วของเรายังไม่พอยังลดหลั่นไล่ระดับ
ครับ
นะครับเป็นลักษณะ
ฮะ
curve เลยครับ
เห็นไหมฮะสวยไหมฮะ
ครับ
ทำได้ทั้งนั้นเลยฮะขอให้บอกมานะครับนะฮะออกมาดูสวยด้วยอันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นี่ครับนะเอาแบบสูงเต็มๆบังหมดก็ได้
นี่นะครับ นะครับอันนี้ อีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับอีกแบบหนึ่งครับ
ฮะ
นะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้
ฮะ
นะครับอันนี้ครับเป็นลักษณะคือประตูและแนวรั้วได้เลย
ครับ
นะครับสามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมด
ฮะ ฮะ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็บางท่านบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ครับในเรื่องของสกรู
ครับ
ขอเป็นสีเงินได้ไหมเพื่อป้องกันสนิมก็สามารถทำได้
ครับ บอกมาได้เลย
นะครับ
ไอ้ที่เป็นน็อตหัวกลมๆๆเรียงอยู่นั่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนิมไม่ขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
สนิมไม่ขึ้น
ครับ
อยู่สวยงามไปเลย
ใช่ครับอยู่ตลอดไป
แบบนั้นเลยนะฮะ ครับ
นะครับ
ประตูนี้ก็เลื่อนนะฮะเลื่อนฟื้นเวลารถเข้ามาก็เลื่อนไปทางขวามือของจอท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ เลื่อน ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ
ถ้าเกิดเราเห็นระยะใกล้ๆครับอันนี้เนี่ยเหมือนไม้เป๊ะเลย
ฮะ
นะครับ
นะครับทาอีพ็อกซี่ใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้พายพ็อกซี่ครับ
สีไม่แดงอ่ะเป็นไงล่ะครับนี่มีมันวาวอีกต่างหาก
สีไม้แดงครับ ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
เลือก ครับเลือกใช้ชนิดกึ่งเงาครับ
ไม่ <laughs> นะฮะดูอีกสักรูปนะก่อนจะไปพักกันอีกทีนะฮะอันนี้ก็โอ้โหนี่ซอฟ
ครับ ครับ ครับเป็นลักษณะแนวโมเดิร์น
เอ้ ยไออย่างนี้ต้องอยู่ชายทะเล
นะครับ ใช่ครับ ลักษณะในการติดตั้งอันนี้เนี่ยเราจะสังเกตดูที่เราเห็นมาแล้ว
ฮะ ครับ
2-3 ภาพเนี่ยเป็นลักษณะการติดแล้วถี่
ฮะ ฮะ
แต่อันนี้จะเว้นห่างนิดนึง
มีเว้นห่างฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็สวยงามบางคนบางท่านผู้ชมบอกว่าขอชิดได้เลยไหมก็ได้ห่างได้ไหมห่างก็ได้
ครับ ครับ ฮะ บอกมาเถอะครับ
นะครับได้หมดเลย
เนี่ยฮะ ฮะฮะฮะนี่ดูสิ
ครับสวยงามครับ
นะฮะแล้วทานะสีรั้วกับสีอาคารนะ
ครับ ครับ
กลมกลืนกันไปเลยครับดูดีดีนี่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 นะฮะไม้รั้วคอนวูด
ครับ ครับ เป็น พอทาออกมาแล้วเนี่ยสีเนี่ยก็จะให้แบบสไตล์บ้านอบอุ่น
ฮะ ใช่ใช่ไงถึงบอกว่าหรือถ้าอย่างนี้นะไปอยู่บ้านริมหาดหน่อยนะริมชายทะเลกลืนเลย
ครับน่ารักน่ารัก ครับ ครับ ครับ
เยี่ยมนะครับอ่ะพักกันอีกสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพบคุณธวัชชัยใน ช่วงท้ายรายการสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับคุณธวัชชัยผิวครามหรือคุณเอนะครับเป็นผู้จัดการบริการเทคนิคติดตั้งของคอนวูด
ครับ ครับ
นะฮะ ก็ให้ท่านได้ดูหลากหลายให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ รายการเราช่วงนี้ขอให้ดูภาพกันให้เยอะๆ เพราะว่าดูแล้วจะเกิดจินตนาการ
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้อยากไปทำที่บ้านของท่านเองด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะไม่ต้องล่าช้าอะไรนะฮะดูภาพต่อไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
จากเมื่อกี้ภาพอ่อนๆนุ่มๆฟุบนะฮะ
ครับ
ไม้รั้วคอนวูดรุ่นพฤกษา
ครับ
อันเดียวกันเลยเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยครับ
ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับคือลักษณะตอนนี้คือรั้วเนี่ยเราสังเกตดู
นี่ ครับ ฮะ
cement ที่เป็นสีคล้ายๆอิฐ
ครับ
เราก็ยังใช้ไม้อยู่สีน้ำตาลอารมณ์ออกมาเหมือนไม้เลย
เห็นไหมอีกแบบหนึ่งไปเลยอีกแบบหนึ่งไปเลยเห็นไหมครับนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นะครับสอดคล้องกัน ครับ ครับ นี่
นี่ก็รุ่นเดียวกันนี่แหละครับนี่ก็ทำได้อีกแบบหนึ่งกลมกลืน
ครับ ครับ อันนี้ ครับเป็นการประยุกต์ใช้ร่วมกับ หินทรายธรรมชาติ
ครับ
นะครับ
สวยที่ตัวฐานมันนะครับนะฮะเอาไปต่อเลยนะครับมาอีกอันหนึ่งฮะไม้ตกแต่งผนังฮะ
ครับ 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 ครับเป็นอันนี้
อันนี้ยกมาดูไม่ไหวเพราะใหญ่
ใหญ่มาก
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะคือ
ฮะ
วันนี้ณปัจจุบันก่อน
ครับ
นะครับสินค้าเรื่องของอิฐเนี่ยนะครับซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยเดี๋ยวนี้ผุก่อนเร็วมาก
ฮะ อืม อืม
นะครับเราก็เลยออกสินค้าผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับ
ครับ
ลักษณะการใช้งานครับสามารถที่จะไปติดบนโครงข้าวก็ได้
ฮะ ครับ
นะครับหรือบนผนัง cement ก็ได้
ครับ
ครับ
นะฮะลักษณะมันนะฮะนี่ออกแบบมาเห็นไหมครับเอาให้ดูภาพกันชัดๆฮะ
ครับนี่ นะครับอันนี้ไปติดตั้งในลักษณะบนโครง นะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นการก่ออิฐและโชว์แนวครับผนังนี้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2สัปดาห์
ครับ อืม
นะครับคือเวลาเขาก่อไปได้เขาต้องหยุดพักเพื่อให้ cement ที่ก่อเนี่ยแห้งแต่ของเรานี่ติดภายในวันเดียว
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
นะครับไล่ติดขึ้นไปเลย
นะ ฮะ
นะครับประหยัดกว่าสะดวกกว่าแล้วงานที่ได้ออกมาครับเหมือนกันเป๊ะเลย
คือ ฮะ ครับ เร็วกว่าสวยกว่าด้วย
เร็วกว่า สวยกว่าครับ
<laughs> นะฮะนี่นะนี่อันหนึ่งนี่ดูฮะทาสีได้อีกนะฮะ
ครับ ครับ ครับอันนี้เป็นที่โรงงาน
ครับ
นะครับที่จังหวัดสระบุรีของเรา
ครับ
นะครับ
ฮะ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหยังงดงามอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะครับสวยมาก
สีไม่มีจืดไม่มีจางฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่อันนี้นะครับสามารถทำนี้ได้อีกด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่แล้วก็มาเป็นร้านนะสวยไหมล่ะครับ
ครับ อันนี้เป็นร้านค้าที่อยู่ในปั๊ม
นะฮะ ครับ
นะครับก็คือใช้สินค้าของเราตรงบริเวณด้านข้าง
ครับ
นะครับเราดูครับอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะใช้กระจกออกแนวโมเดิร์น
ฮะ ครับ
รูปลักษณ์ออกแนวโมเดิร์นแต่สินค้าของเราครับเข้าได้ทั้งแนวโมเดิร์นแล้วก็ในส่วนที่เป็น
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
country นะครับเพียงแต่ให้สี
ได้หมดนะครับ
นะครับ
เนี่ยฮะเลือกให้สีหน่อย
นะครับก็สวยงามครับ
ดีเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนะถ้าท่านมีร้านก็ได้คือผลิตภัณฑ์เราเนี่ยให้ท่านได้เลือกดูได้เลย
ครับ ครับ ครับ
จะใช้กับร้านนะเป็นในเชิง business ก็ได้
ได้ครับ
ใช้กับบ้านในลักษณะของการที่ให้อยู่สบายก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นโบรชัวร์ไม้รั้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ อ๋อนี่ Conwood Fence นะฮะ
ครับ
โอเคได้ฮะไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องให้ท่านดูละนะก็สรุปนะครับโดยสรุปนะฮะว่าวันนี้ก็มาแนะนำอีก4ผลิตภัณฑ์
ครับ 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 ครับ
เอามาให้ดูนี่3 นะครับก็อันนี้ย้ำอีกที
ครับ เหมาะมือ
ไม้หน้า 2นะครับแล้วก็เป็นไม้รั้วนะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งแบบนี้นะฮะ
<laughs> หน้าสอง ครับ ไม่รู้ว่าครับ ครับ ครับ
แบบมนนะฮะแบบหัวมนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทาสีแล้วก็จะสวยยังไงนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาเป็น นี่นะฮะแบบเหลี่ยมก็มีนะครับอย่างนี้นะฮะหัวลูกศรเนี่ยเห็นไหมฮะมีหัวลูกศรนะครับแล้วก็จะมี
ครับ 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 บังตา
บางตานี่นะฮะบางตาก็วางให้อย่างนี้เนี่ยประมาณนี้บางตาอย่างนี้
ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับเลือกใช้ตามอัธยาศัยนะครับเพราะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยนะครับเราที่คอนวูด เนี่ยฮะดูรูปนี้ฮะสัญญาว่าจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ครับ
นะฮะสนใจเพิ่มเติมมากกว่านี้นอกเหนือจากเว็บไซต์ที่ชวนให้ท่านเข้าไปดูและโบรชัวร์ที่อยากให้ท่านแวะไปขอรับตาม โฮมโปรหรือโฮมเวิร์ก
ได้หมด
นะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะกด 1732 นะฮะ1732 โทร 1732 แล้วกด 4 อันนี้ก็จะติดต่อคอนวูดได้เลย
ครับ
นะครับกับน้องชื่ออะไรนะ
น้องปอครับ <laughs> ครับ
นี่ เอรู้หมดละนะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับเอาละครับวันนี้
ครับ
เวลาหมดแค่นี้นะครับก็เอาไว้ พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของคอนวูดนะครับแล้วก็ทั้งคุณธวัชชัยได้อีกนะครับวันนี้เราทั้งคู่ก็คงต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ